ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกขอมานะครับ ไอ ซี TL ศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ไอ ซี TL ศูนย์แปดศูนย์ นี่ จริงๆมันก็มีหลายเบอร์นะ อนุกรม ศูนย์แปดศูนย์ นี่มีหลายเบอร์อยู่ แต่วันนี้จะมาเล่าถึง TL ศูนย์แปดศูนย์ กับ ศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ เอา ศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยนะครับ จะเล่าให้ฟังว่าเป็นออปแอมอเนกประสงค์นะครับ ที่ ใช้แทน ไอ ซี ทั่วไปนะครับ เช่นว่าเบอร์ เจ็ดสี่หนึ่ง อย่างนี้นะครับ เอาไปแทน เจ็ดสี่หนึ่ง ได้นะครับ ซึ่งนะครับ TL ศูนย์แปดศูนย์ นี่ก็ จะมี ไอ ซี ตัวเดียวนะครับ อยู่ภายในนะครับ มี แปด ขานะครับ มี แปด ขาเหมือนกันกับ เจ็ดสี่หนึ่ง คล้ายๆกันนะครับ มี แปด ขาเหมือนกันนะครับ เบอร์นี้นะครับ มี มีภายในนี่นะครับ เป็นออปแอมตัวเดียวนะครับ ก็จะมีขา ขาขาไฟบวกก็ขาเจ็ดนะครับ ตามภาพนี้ ขาไฟลบขาสี่นะครับ ส่วน Input นี่นะครับ ก็คือขาสองกับขาสาม นะครับ ขาสามนี่เป็น non inverting เป็น input ขา non inverting นะครับ ขาสองก็เป็นขา inverting นะครับ ซึ่งเป็น input มีสอง input นั่นเองนะครับ ส่วน offset นะครับ ขา offset ก็ขาหนึ่งกับขาห้านะครับ ขา output นี่คือขาหกนะครับ ตามวงจรนี้นะครับ วงจรนี้ทั่วๆไปนี่นะครับ ไฟเลี้ยงสักบวกลบสิบห้าโวลต์นะครับ บวกสิบห้าโวลต์นะครับ ป้อนตรงนี้ แล้วก็ลบสิบห้าโวลต์นะครับ แล้วก็กาวนะครับ ในลักษณะการใช้งานนะครับ ใช้ในวงจรไอ้พวกไอ้ ในเครื่องเสียงนี่ก็เห็นเยอะนะครับ ใช้นะครับ ดูนะครับ slew rate นี่นะครับ ก็ก็ก็เยอะกว่า เจ็ดสี่หนึ่ง ถึง ยี่สิบสี่ เท่านะครับ slew rate ของตัวนี้เยอะกว่า นั่น slew rate ก็หมายความว่าเวลาที่สัญญาณเข้ามานี่นะครับ เวลาสัญญาณเข้ามานี่นะครับ สัญญาณวิ่งเข้ามานี่นะครับ มันมีอัตราระดับ ที่ไต่แรงดันได้ได้สูงไหม นะครับคำว่า slew rate นี่นะครับไต่ได้สูงไหม คือเรียกง่ายๆว่าสัญญาณเข้ามานี่ นะครับ อัตราการพุ่ง ที่มันจะขยายสัญญาณออกไปทาง output นี่นะครับ มันไวไหมอ่าคิดเป็น อ่า ตัวนี้ก็คือ สิบสอง โวลต์ microsecond คือพุ่งขึ้นไปสูงได้ถึง สิบสอง โวลต์ นะครับ ต่อ microsecond นะครับ เวลาสัญญาณ input เข้ามานี่นะครับ output ก็ตอบสนองได้ไวไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมากกว่า เจ็ดสี่หนึ่ง ถึง ยี่สิบสี่ เท่าตัวนะครับ เจ็ดสี่หนึ่ง ก็แค่ราว เจ็ดสี่หนึ่ง นี้ การไต่ระดับ นะครับ ก็ ศูนย์จุดห้า แค่นั้นเอง แต่ตัวนี้ สิบสอง โวลต์นะครับ ไต่ระดับได้รวดเร็วมากนะครับ ไต่ระดับระดับแรงดันนะครับ เมื่อสัญญาณ input เข้ามานี่ แรงดัน output นี่มันสวิงขึ้นไวไหม อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็อธิบายง่ายๆให้ฟัง สามารถจ่ายนะครับ จ่าย output นะครับ ได้ถึง ห้า โวลต์นะครับ ที่ความถี่แล้วก็ได้ที่ความถี่สูงกว่า เจ็ดสี่หนึ่ง นะ สวิงได้อ่าสวิงได้ถึง ห้า โวลต์นะครับ ตัวนี้ ความต้านทาน Input นะครับ ความต้านทาน Input นะครับ หรือ Impedance นี่ก็สูงกว่า เจ็ดสี่หนึ่ง กระแส Input นี่กินแค่ระดับนาโนแอมป์นะครับ ศูนย์จุดสอง ซึ่ง Op Amp นั้นกินกินเยอะมากนะครับ เป็นระดับมิลลิแอมป์นะครับ เจ็ด เจ็ดสี่หนึ่ง จะกินเยอะนะครับ เพราะนั้น Input ก็กินน้อยนะครับ เรียกง่ายๆว่า Input กระแส Input กินน้อยนะครับ เหตุเพราะ Impedance มันสูงนั่นเองนะครับ มันจึงกินกระแสน้อยนะครับ ก็แนะนำการใช้งานแบบนี้แหละครับ สเปคของมันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ให้ให้ท่านดูนะครับ ท่านก็ก็ก็ดูตามนี้แหละ ผมเขียนให้ดูสมาชิกขอมาอยากรู้นะครับ ก็อาจจะอาจจะเป็นความรู้สำหรับคนไม่รู้นะเป็นเรื่องใหญ่นะนะครับ คนรู้ก็โอ้ไม่เป็นไรหรอกง่ายๆ คนไม่รู้นะครับ เหมือนผมเรียนใหม่ๆนี่ก็ไม่รู้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นคนไม่รู้นะครับ ก็มาดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ผมหน่อยเป็นกำลังใจนะครับ ผมก็จะนำเสนอเบอร์อื่นๆให้ด้วยนะครับ ถ้าชัดท่านสนใจไม่ใช่เฉพาะ ไอ ซี หรอกทรานซิสเตอร์เหมือนกันก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับนะครับ ท่านที่อยากรู้นะครับ ผมก็จะสรรหามาให้นะครับ เป็นความรู้นะครับ และมีการอธิบายให้ฟังด้วยนะครับอ่านะครับ วันนี้คลิปนี้ก็คงพอเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามนะครับ เบอร์อื่นๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ